การชุมนุมหรือการแสดงออกถึงความไม่พอใจของประชาชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย และเป็นกลไกหนึ่งในการสะท้อนปัญหาและแรงกดดันจากภาคประชาชนไปยังผู้มีอำนาจ เพื่อให้เกิดการแก้ไขและปรับปรุงการบริหารประเทศการชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยลาออก มักมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยที่สะสมมาเป็นเวลานาน โดยรวมแล้วสามารถสรุปเป็นประเด็นหลักๆได้ดังนี้ทั้งนี้สาเหตุที่ประชาชนจะออกมาเรียกร้องให้มีการขับไล่นายกรัฐมนตรีนั้น มักจะมาจากหลายปัจจัยรวมกันและสะสมมาเป็นระยะเวลานาน จนถึงจุดที่ประชาชนรู้สึกว่าไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้วหนึ่ง ความไม่พอใจต่อการบริหารงานของรัฐบาลปัญหาเศรษฐกิจ ประชาชนอาจไม่พอใจต่อภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา ค่าครองชีพที่สูงขึ้นการว่างงานหรือนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่ตอบโจทย์และไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้การทุจริตคอร์รัปชันข้อกล่าวหาหรือหลักฐานเกี่ยวกับการทุจริตในหมู่ผู้นำทางการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นปัจจัยสำคัญที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนความไม่เป็นธรรมทางสังคมและกฎหมาย การเลือกปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกัน หรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนอาจเป็นชนวนให้เกิดการเคลื่อนไหวความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศ เช่นปัญหายาเสพติดปัญหาความเหลื่อมล้ำหรือปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน สอง ประเด็นทางการเมืองและประชาธิปไตยความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการเลือกตั้งหากประชาชนรู้สึกว่าการเลือกตั้งไม่โปร่งใส หรือมีกลไกที่ไม่เป็นธรรมอาจนำไปสู่ความไม่พอใจในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนั้นการสืบทอดอำนาจ หากนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลมีภาพลักษณ์ขององค์การสืบทอดอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย หรือมาจากคณะรัฐประหารประชาชนอาจเรียกร้องให้ลาออกการจำกัดสิทธิเสรีภาพ การจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกการชุมนุมหรือการคุกคามผู้เห็นต่างอาจทำให้ประชาชนออกมาต่อต้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญการที่รัฐบาลพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญในลักษณะที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง หรือไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน อาจถูกต่อต้านอย่างรุนแรงส่อให้ดีขึ้น การชุมนุม สาม เหตุการณ์หรือประเด็นเฉพาะหน้ากรณีพิพาทหรือข้อขัดแย้ง เหตุการณ์เฉพาะหน้าที่สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรง เช่นคลิปเสียงหลุดที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อาจเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดการชุมนุมการบริหารจัดการวิกฤตความผิดพลาดในการจัดการวิกฤตต่างๆ เช่นวิกฤตสาธารณสุข เช่นโควิด สิบเก้า ภัยพิบัติธรรมชาติ หรือปัญหาเฉพาะหน้าอื่นๆ อาจทำให้ประชาชนมองว่ารัฐบาลไร้ประสิทธิภาพ และเรียกร้องให้ลาออก สี่ การยุบพรรคการเมืองการยุบพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านหรือการตัดสิทธิทางการเมืองของนักการเมืองที่ประชาชนให้การสนับสนุน มักจะจุดชนวนให้เกิดการชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรง ห้า ความไม่พอใจต่อสถาบันแม้จะไม่ใช่ประเด็นโดยตรงที่มุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรี แต่การที่ประชาชนบางส่วนมีความไม่พอใจต่อบทบาทของสถาบันบางแห่งที่ถูกมองว่ามีอิทธิพลต่อการเมือง หรือการใช้กฎหมายบางมาตราอาจนำไปสู่การเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในวงกว้าง ซึ่งอาจรวมถึงการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีที่สนับสนุนโครงสร้างดังกล่าวลาออกด้วยโดยสรุปแล้ว การชุมนุมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกในประเทศไทยมักเป็นผลรวมของความไม่พอใจในการบริหารประเทศ เศรษฐกิจสังคมทุจริต ประเด็นเกี่ยวกับประชาธิปไตย การเลือกตั้งสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญ และเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เป็นจุดชนวน ให้ความไม่พอใจที่สะสมอยู่ปะทุขึ้นมา